ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง EZ Blender Tutorial นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมีทริคเล็กๆ น้อยๆนะครับ เอามาฝาก คนที่กำลังใช้ Blender แล้วมีปัญหานะครับ ในการ select วัตถุ แล้วเราจะเอากล้องเนี่ยเข้าไปจับนะครับ สมมติว่าปกติคนที่มีแป้นพิมพ์เป็น numpad นะ เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ คนที่มีแป้นพิมพ์เป็น numpad นะครับ ถ้าเราเลือก select วัตถุ แล้วเรากด จุดบน numpad นะครับ มันจะพุ่งไปที่วัตถุตัวนั้นๆนะครับ เราสามารถแพนรอบๆวัตถุชิ้นนั้นได้นะครับ แบบนี้ แต่ถ้ากรณีที่เราในซีนเราเนี่ยมันมีหลายชิ้นนะครับ แล้วเราทำการ select ชิ้นที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆ ที่มันเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ พอเรากดจุดเข้าไปเนี่ย มันจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ทีนี้พอเราถ้ากรณีที่เรา select หลายตัวเนี่ย แล้วเราต้องการที่จะซูมไปยังจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ทีนี้สมมติว่าผมจะซูมไปจุดกล่องที่อยู่หลังสุดนะครับ พอผมซูมเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวจะลองลองเอาใหม่นะ พอผมซูมเข้าไปเนี่ย กล้องมันจะเริ่มหนืดครับ อันนี้มันจะเป็นปัญหา เวลา scroll เมาส์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตัวกล้องมันจะหนืด มันมีวิธีแก้อยู่นะครับ ที่ผมใช้ง่ายที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าจากที่ลองใช้นะครับ ตัวนี้มันโอเคสุดก็คือ ในขณะที่เรากำลัง scroll เมาส์แล้วกล้องมันเริ่มหนืดครับ ให้เราหมุนหมุนคลิกเมาส์กลางนะครับ แล้วก็ทำการหมุนไปตัวข้างหลังวัตถุนะครับ แบบนี้สมมติว่าจุดหนึ่งข้างหน้าวัตถุมันหนืดครับ ให้เราหมุนหรือว่า rotate กล้องของเราเนี่ยไปฝั่งตรงข้ามนะครับ มันจะไปโฟกัสที่จุดนั้นแทนครับ จากนั้นก็กด shift ทำการเลื่อนหาตำแหน่งแบบนี้ เราก็จะสามารถเข้าวัตถุได้ง่ายๆเลยครับ แบบนี้มันจะไม่หนืดนะครับจำง่ายๆก็คือว่าถ้าฝั่งไหนมันหนืดเนี่ย มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่มันชิดกับวัตถุเสมอนะครับ อย่างเช่นว่าผม select ตรงนี้ ผมต้องการเอากล้องเข้าไปนะครับ เดี๋ยวใหม่ พอเรากดจุดออกมานะครับ เราจะทำการเข้าไปตรงนี้ยังลื่นอยู่นะครับ ลองชิ้นนี้ดู อ่า ชิ้นนี้ พอชิ้นเนี่ยมันเริ่มหนืดอีกแล้วนะฮะ ให้เราทำการซูมเมาส์ออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการหมุนเข้าไปตรงหลัง กล่องตัวนั้นแล้วก็ซูมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็หมุนแล้วก็เลื่อนแบบนี้ มันจะง่ายนะครับ นี่กดชิป แล้วก็ลากคลิก เมาส์กลางนะครับ เลื่อนวัตถุให้อยู่ตรงกลางนะครับ โอเค บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่ได้ใช้นะครับ มันไม่ได้จำเป็น แต่ว่าถ้า ในกรณีที่เราทำงานจริงๆเนี่ย มันจะต้อง ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ แบบว่าเรา select หลายจุดหรือว่าเป็น vertex ก็ได้นะครับ เรา select หลายจุด สมมุติว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ เป็นชิ้นที่มันใหญ่ๆแล้วแล้วเรานะครับต้องการ select หลายจุดนะครับ มันไม่สามารถซูมเข้าไปตรงจุดใดจุดหนึ่งได้นะครับ ถ้ากรณีจุดเดียวเนี่ยยังเข้าใจนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราต้อง ต้องการ select หลายจุดนะครับ อย่างเช่นว่าผมต้องการเลือกทางเฟซตัวเนี้ย แล้วผมกดแบบเนี้ย กดจุดบน numpad นะครับ มันจะซูมเข้าได้แค่นี้นะ แล้วก็อ่าแล้วก็มันจะมีกรณีถ้าเราต้องซูมเข้าไปนะครับ เพื่อเข้าไปดูอะไรสักอย่างบางจุดนะครับ อ่าอย่างตัวนี้มันเริ่มหนืดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่าจะเอาเข้าไปตรงเนี้ยมันเริ่มหนืดครับ ตอนนี้มันหนืดครับ ผมไม่สามารถเข้าไปดูจุด ทางอีกฝั่งได้นะครับ ก็ใช้วิธีอ่าซูมเอาออกมานะครับ แล้วก็ทำการหมุน ตัวกล้องนะครับ เข้าไปข้างหลังมันก่อนนะครับ แบบนี้ อ่าแล้วก็หมุน แบบนี้ อ่ามันก็จะสามารถเข้าไปสังเกตจุดนี้ได้แล้วนะครับ อ่าพอผมจะไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย พอ scroll เมาส์เข้าไปเนี่ยมันเริ่มหนืดนะ ไปไม่ได้แล้วนะครับหนืด อ่า บางคนอาจจะใช้วิธีการตั้งค่าอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งผม ใช้วิธีนี้นะฮะ อ่าตรงนี้จะไปจุดนี้มันหนืดนะครับ ก็ซูมเมาส์ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็หมุน พอหมุนมาแล้วเนี่ยมันจะหลุดโฟกัสนะครับ จุดที่เราต้องการเนี่ยให้เรากดชิปค้างแล้วก็ คลิกเมาส์กลางนะครับ แล้วก็ลากให้มันไว้อยู่ตรงกลางจอของเรานะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปนะครับ หมุน ลากให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ หมุน เข้าไปข้างหลังมันให้ได้นะครับ แบบนี้ อ่าเราจะสามารถเข้าไปโฟกัสจุดนี้ได้แล้วนะ โอเคมาลอง อทวนอีกทีหนึ่งนะครับ สมมติว่าผม สมมุติวัตถุสามชิ้นครับ Ctrl J เป็นชิ้นเดียวกันครับ เราเลือกวัตถุปุ๊บกดจุดบน numpad เนี่ย มันจะไม่สามารถเข้าไปทั้งหมด ถ้าผมต้องการเข้าไปที่วงกลมเนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปได้นะฮะ นอกจากจะเข้า Edit Mode แบบนี้ถึงจะไปได้นะครับ กรณีถ้าเราต้องการเ เห็น ที่มันไม่ได้ใช้ Edit Mode ในการ select จุดเดียวนะครับ กรณีถ้าเราต้อง select สองจุด เพื่อทำการ extrude สองจุดอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งผมไม่สามารถ unselect ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเรากดจุดเนี่ยมันจะ เป็นภาพร่วมนะครับ ทีนี้ผมจะเข้าไปยังทรงกลมเนี่ยใกล้ๆมันไปไม่ได้นะครับ อันนี้คือ คือมันตึงแล้วนะครับ มันไปต่อไม่ได้นะฮะ มันหนืด นี่ผม scroll เมาส์อยู่นะฮะ อ่าก็ใช้วิธีเดิมหมุนมาด้านหลังของวงกลมนะครับแบบนี้ อ่าแล้วก็ scroll เมาส์เข้าไปเลยนะครับ มันจะลื่นมากเลยนะครับ มันจะทะลุได้เลยนะ อ่าจำไว้เสมอว่าถ้าฝั่งหนึ่งมันหนืดนะมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่มันใกล้วัตถุเสมอนะครับ อ่าฝั่งนี้มันหนืด ก็ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้มันจะ อ่าเข้าใกล้นะครับ ทีนี้เราต้องการให้วัตถุ อ่ากล้องเราเนี่ยมันหมุนรอบวัตถุนะครับ เราก็ต้องซูมเมาส์มาก่อน แล้วก็หมุน คลิกเมาส์กลางค้างนะครับ แล้วก็หมุน แล้วก็กด Shift กดเมาส์กลางนะครับ เลื่อน แพนกล้องให้ตัววัตถุเนี่ยมาอยู่ตรงกลางนะครับ หมุนรอบๆนะครับแบบนี้ อ่ามันก็จะหมุนรอบวัตถุได้แล้วนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็จะสามารถเข้าไปโฟกัส อ่าทรงกลมได้นะครับ ในขณะเดียวกันที่เรายัง select face ตรงนี้อยู่นะ เช่นเดียวกันถ้าผมต้องการดู face ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันยังซูมเข้าได้นะครับ กรณีถ้า มันซูมเข้าไม่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้วิธีเดิม ตอนนี้ แบบนี้นะครับ ตรงนี้มันเริ่มหนืด บางทีมันเป็นแบบไม่รู้ตัวนะครับ เราหมุนกล้องแพนกล้องไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะหนืด ก็ให้เข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ อ่า เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะหมุนรอบวัตถุได้เลยนะ โอเคก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่เป็นสายปั้นโมเดลนะฮะ แล้วต้องการใช้ พวกฟังก์ชันเรียกถูก inset ต่างๆนะครับ ให้มันร่วมกันนะครับ แล้วมีปัญหาในการ แพนกล้องรอบๆวัตถุที่เราจะ edit นะก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับผม โอเคก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็จะมาลงให้อีกนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ